มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคย
Beat เปิดมากูแรปยาวอยากเป็น rap star มึงไป rap down rap is now กูกับซัมดองฟรีสไตล์ควายมึงยังนั่งเป็น background อยากลุ้นแต่มึงมีสิทธิ์เกลือทิพตกทะเลเลยกูไปอีกเรือกูไม่อยากยุ่งกับลูกคุณดูติดเนื้อไอ้เชี่ยอ้วนมึงแค่หมูติดเชื้อซีเข็ดมาเหมาะกับเพชรดีกีเมียมึงโดนเย็ดกูให้เช็คซีซีโดนเย็ดฟรีฟรีสามปีก่อนนู้นที่ออกทีวีมึงยังจมอยู่กับอดีตคมกูบาดสนิทดัดจริตกูมาปิด อี พี ยี่สิบนาทีชัยชนะคือสิ่งเดียวที่มึงไม่อาจจะมีภารกิจกับวิกูต้องมารับรางวัลกระจอกยังจะมีสิ้นแต่ฉากมึงน่าจะพังตกข้างคอถ้าเกิดมึงอยากลองข้างสะพานแล้วพ่อมึงสูบยามาในเวลาราชการมึงมันยังกระจอกในเกมอ่ะกูเลยแดกไม่เหลือซากหมดทั้งหน้ากระดาษโศกนาฏกรรมมึงอะสุดสยองสิ่งที่ป๊อปยังขาดไปก็คือสมองมึงก็คงต้องแพ้ไปไปตามสภาพพวกกระจอกต้องตกรอบเป็นธรรมชาติอย่าเสือกเดินเข้าบ้านใครตอนตีสี่ฝากบอกเพื่อนมึงทีให้มีมารยาทไม่ใช่มวยปั้มแต่เจอกูในบิ๊กโชว์ไม่มึงขายหีเสียภาษีคริปโตตอนมึงฟ้องนีออนเก้าศูนย์แล้วก็ไอ้ชาสถุนตอแหลมิกโซเพื่อนกูมึงตายจำไว้ไอ้ควายกูทำมึงเจ็บยัดหีแม่มึงอยู่บนขั้นบันไดก็เป็นไปตาม step แค่กูวิ่งมาเปิดหน้ามึงไอ้ดองแล้วตามมาเก็บดัดจริตทำเป็นแรปอังกฤษเสือกลืมปิด translate ถ้าแม่มึงรู้จักขี้เท่าเราว่านายไม่เป็นอย่างนี้หรอกพอรู้ว่ามีลูกโง่โอ้โหเธอแทบไม่อยากมีชีวิตต่อก่อนจะทำอะไรกูเตือนแล้วใช่ไหมไอ้ควายมึงคิดก่อนสมองมึงเท่าเฟรมทวิตกับพวกบอลและสิ่งที่ด่ากูอยู่ใน TikTok แล้วมึงจะแพ้กูเหมือนที่แพ้จักรพรรดิไม่ต้องเผยท่าแท้หน้าแย่อัปลักษณ์ให้มึงอยากจะงัดได้เคยอัปแค่เป็นหมัดแยบของสัตวรรษ แค่เด็กที่ไม่มีความรักบอกเพื่อนมึงไม่ต้องตามซับ ลบที่มึงออกไปจากระบบเพราะโลกนี้มันไม่มีความลับซีเคทคิดว่ากูจะแรปเหมือนที่ฟังในเพลงคือมึงพลาดยังไม่ทันได้มาตวัดกระบี่กูก็ทำให้ฉี่ของมึงลาดอยากจะตามกูไม่ทันไอสัตว์คงต้องใช้เวลาอีกเป็นชาติส้นตีนกูใช้กดมึงจมเอาไว้กดมึงลงมาเป็นทาสเพราะมึงยังไม่ปกป้องเพราะว่าติดคุกคดีข่มขืนไก่ทางการไม่ยอมปล่อยตัวเพราะกูกลัวพ่อมึงออกไปข่มขืนไม่แม่มึงมีรายได้ดีเพราะว่าเธอนั้นเป็นกะหรี่ที่หีใหญ่มึงเนรคุณสิ้นดีปล่อยให้แม่มึงทำหน้าที่เอาหีไตไอ้สัส
สองเดียวเดียว
สวยทอนครบไอ้เหี้ย